เอาเลยครับ
ที่นี่มีอะไรอร่อยคะ
เออนั่นแน่สุดาครับ
น้ำแดงโซดา
ครับ
แต่พี่ไม่อยากกินอ่ะ
น้ำจะ
เอาอยากกินโกโก้เย็น
แล้วก็แน่
มีไหมคะ
เนี่ย
สั่งอะไร พี่สั่งอะไรไป
สั่งโกโก้
โอเค โกโก้ร้อนหรือเย็น
นินครับ ส่วนโกโก้นิน
ครับ
คันเนอร์ครับ ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับแต่คือ คำถามกับคาเฟ่ไม่เน้นนั้น
โอเค